คุณสยองเล่าเรื่องผีตอน ผีเขมรที่เกาะกูด ผีเขมรที่เกาะกูด เรื่องมันเกิดขึ้นในปลายฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อบรรดาสจ๊วตและแอร์รุ่นเดียวกับผมนัดรวมพลพรรคที่มีเวลาว่างตรงกันประมาณสิบคน จัดทริปไปเที่ยวเกาะกูด โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆส่วนตัว ห่างออกจากชายแดนของประเทศกัมพูชาไม่มากนัก ด้วยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดิน พวกเราจึงได้ทุลักทุเลเดินทางออกจากกรุงเทพในตอนบ่ายโดยรถโดยสารปรับอากาศ บขส จากสถานีเอกมัยลงมาที่ตัวจังหวัดตราด แล้วต่อรถสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือไปยังเกาะที่พักอีกที ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็พลบค่ำ ทุกคนจึงเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นบ้านกันเลยทีเดียว หลังจากเติมพลังงานด้วยอาหารเย็น ที่เจ้าของรีสอร์ทจัดเตรียมให้จนอิ่มหมีพีมันแล้ว พวกเราจึงเดินออกสำรวจบ้านพักและบริเวณรอบๆ มันมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดแบบโบราณทั่วไปคือ ยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆ ตัวเรือนทำด้วยไม้ มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้อากาศถ่ายเทได้อย่างดี ด้านหน้าเป็นท้องทะเลสีคราม เข้ากับสีฟ้าอ่อนของตัวบ้าน ด้านหลังอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็ก ที่มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆ ขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสรรพสัตว์ต่างๆ ร้องเบาๆ ดังออกมาจากป่าละเมาะ แต่เสียงหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุก ด้วยความกลัวปนขยะแขยงมากที่สุดคือเสียงของตุ๊กแกที่ไต่ยั้วเยี้ยอยู่ตามผนังบ้าน ระหว่างทางพวกเราได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำรีสอร์ทแห่งนั้น ทุกคนก็มีอัธยาศัยอันดียกเว้นแต่พ่อแม่ลูกสามคนที่มองผมและซุบซิบกันด้วยท่าทีแปลกๆ คืนนั้น พวกเรานั่งเฮฮาตากลมริมชายหาดจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน จึงเดินกลับเข้าตัวบ้านพักเพื่อพักผ่อน ด้วยความที่สนิทกันมาก แต่ละคนจึงลากเอาที่นอนหมอนมุ้งมานอนรวมกันที่ห้องใหญ่ห้องเดียว ต่างพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน สักพักใหญ่ๆ เสียงจ๊อกแจ๊ก จึงค่อยๆลดระดับลงเป็นเสียงกระซิบ และเงียบไปในที่สุด แสงจันทร์ที่สาดเข้ามาในห้องเห็นเป็นเงาสลัวลางเกี่ยวคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ประกอบกับความเหนื่อยล้า จากการเดินทางทำให้ผม พลัดหลับไปอย่าง ง่ายดาย เวลาที่ผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบ ผมสะดุ้งขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงตุ๊กแก อยู่ภายนอก เสียงนั้นทำให้ผมรีบตื่นมาดึงผ้าห่มขึ้นแล้วคลุมโปง เอามืออุดหูด้วยความเกลียดกลัว น่าแปลกที่บรรดาเพื่อนๆผม ยังคงนอนหลับกันอย่างสบายอารมณ์ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักเสียงตุ๊กแกก็ สงบลง แต่คราวนี้กลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่งดังขึ้นเบาๆ ผมพยายามฟังว่า พวกเขากำลังพูดอะไรกันอยู่ แต่ไม่สามารถเข้าใจได้ แม้แต่คำเดียวเหมือนกับภาษาเขมร ผมค่อยๆพลิกตัวมองไปหน้าต่างบานหนึ่งซึ่งเป็นที่มาของเสียงท่ามกลางความมืดมิดที่ เพียงแสงจันทร์สลัว ภาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้าคือชายหญิงและเด็กที่พบตอนเดินเล่นเมื่อช่วงหัวค่ำนั่นเอง การสนทนาสะดุดหยุดลงทันทีเมื่อรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ ทั้งหมดหันมาจ้องมองที่ผมด้วยสายตาอันเย็นชา อืม พวกชาวบ้านที่ทำงานที่นั่นเอง ผมคิดในใจ พร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบาๆด้วยความเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อน ที่นอนหลับอยู่ มีอะไร หรือครับ มาทำอะไรกันดึกๆ อย่างนี้ เสียงของผมทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับพลิกตัว เมื่อเหลียวไปมองก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังโอนเงลุกขึ้นนั่ง เพียงเสี้ยววินาทีที่ผม ละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้น พลันปรากฏภาพของเด็กผู้ชายตัวเล็ก ที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่ มายืนตรงหน้าประตูของห้อง ถือไม้เท้าท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งแกว่งเล่นในมือ ผมงง งั้น กับภาพเบื้องหน้า ไม่เข้าใจว่าเด็กคนนั้นแอบปีนเข้ามาในห้อง พักของพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่ โดยไม่คาดคิด แต่เริ่มออกวิ่งไปรอบๆห้องและกระโดดข้ามเพื่อนผมบางคนยังคงนอนขวางอยู่ พลางเอาไม้ที่ถืออยู่เคาะผนังดังก๊อกก๊อกก๊อก พร้อมส่งเสียง กรีดร้อง มันดังโหยหวน จนผมต้องยกมือขึ้นปิดหู ถึงตอนนี้เพื่อนๆผม ก็ตื่นกันหมดแล้วทุกคนต่างลุกขึ้นนั่งแล้วมองหน้ากันด้วยความ งุนงงว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายาม ร้องห้ามแต่เด็กนรกนั้นไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่ง พล่านเคาะฝาผนัง รอบห้องต่อไป ผมจนปัญญาจึงหันไปหาสามีภรรยา ที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม พี่ๆ ช่วยมาเอาลูกออกไปหน่อยสิ ซนจริงๆ ผมกวักมือเรียก สองคนนั้นแต่น่าแปลกที่พวกเขาดูเหมือนจะไม่สนใจใยดี ว่าลูกตัวเองกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเขาอยู่ คุยกับใครที่ไหนอยู่เหรอแอนดี้ แล้วนี่เสียงอะไรนะใครร้อง ใครเคาะฝาบ้านเสียง สั่นๆของเพื่อนคนหนึ่งก็เอ่ยถามขึ้นพร้อมหันไปมองรอบๆอย่าง หวาดหวาดราวกับว่ามัน ไม่เห็นใครอยู่เลย อ้าว ก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กนี่มาเอาลูกเขาออกไปสิ วิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน ผมตอบอย่างเหลืออด จากนั้นก็ขยับตัวลุกขึ้น อาศัยแสงจันทร์หาทางเดินไปยังแผงสวิตช์ไฟ แล้วกดปุ่มให้มันทำงานแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องทั้งห้องยังมืดมิด ท่ามกลางความมึนงงของเพื่อนๆ ผมกดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า แข่งกับเสียงกรีดร้องและเสียงเคาะผนังห้องของเด็กนั้น ความกดดันปะทุขึ้น จนผมไม่สามารถทนได้ ผมใช้นิ้วกระแทกย้ำไปที่สวิตช์ไฟอีกหลายๆครั้ง พร้อมตะโกนขึ้นอย่าง เหลืออด ไอ้หนู หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ เมื่อ เมื่อสิ้นเสียงของผมแสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดานพลันสว่างขึ้น เสียง อึกทึกและ ภาพของเด็กคนนั้น กลับหายไปในพริบตา ห้องทั้งห้องกลับ เข้าสู่ความเงียบสงัด อีกครั้ง ผมมองไปรอบๆเห็นบรรดาเพื่อนๆนั่งล้อมกลุ่มกันด้วยความหวาดกลัว ผม รีบสาวเท้าขึ้นเดินไปหน้าต่างตรงหัวนอน เพื่อมองหาทั้งสามคนนั้นแต่กลับไม่พบอะไรเลย แข็งใจมองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกลุ่มหนึ่งเดินอยู่ตรงท่าเรือ เขา พวกเขาพยายามหันมามองที่ผมอีกครั้ง ด้วยแววตาเฉยชาเช่นเคย แล้วค่อยๆเดินห่างออกไป จนกระทั่งลับสายตาในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ผมเดินลงมาไปดูตรงบริเวณที่สามีภรรยาเมื่อคืน เดินไปคนเดียวเพื่อนคนอื่นกำลังสาละวนเก็บของหนีกลับกรุงเทพ ผมพบว่ามีศาลเพียงตาอยู่สองหลังทำไมนะ เมื่อวานพวกเราถึงไม่มีใครเห็นศาลนี้กันเลยสักคน สอบถามคนงานดูจึงได้รู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นให้สามีภรรยาและลูกชายที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชาเพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีมาแล้ว แต่โชคร้ายที่เรือล่มจนจมน้ำตายทั้งหมด ทั้งครอบครัว และศพถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตื้นบริเวณชายหาดหน้าบ้านหลังนี้ ที่น่าแปลกก็คือ ไม่เคยมีใครเคยพบวิญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อน และไม่มีใครได้พบพวกเขาอีกเลยหลังจากคืนนั้นครับ